ຜົມຫຍົງຜົມຍອງเนาะพี่น้อง แคทก็ลงมาลัดเอาเครื่องที่ เอฟ ซี เพิ่นได้ฝากมาให้เนาะพี่น้อง ดังหน้าหอเนาะ ได้มาเลยเนาะพี่น้อง เครื่องที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เนาะ แคทก็ลงไปหาเอามาเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งก็เปิดเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องว่าสิมีหยังทางใน สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคทดี้สาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้แคทกาสิมาเปิดกล่องของฝากจาก เอฟ ซี เนาะพี่น้อง เป็นกล่องพัสดุที่ เอฟ ซี เพิ่นได้ฝากมาให้แคทเนาะ เพิ่นได้ทักมาทาง Facebook ส่วนตัวของแคทเองเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ได้บอกว่าสิฝากฝากของมาให้เนาะพี่น้อง ของก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเนาะกล่องใหญ่เนาะพี่น้อง แคทกาสิมาเปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะ ว่าทางในสิมีหยังแหน่เนาะพี่น้อง แคทเพิ่นฮ้องแคทได้ฮ้องเพิ่นว่าลุงเนาะพี่น้อง แคทก็อยากขอบใจทั้งลุงเนาะพี่น้อง เพิ่นได้ให้แคทฮ้องว่าลุงเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะพี่น้อง แคทก็อยากมาขอบใจและก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ได้ฝากของมาให้แคทเนาะ เพิ่นบอกว่ามันนั่นมาใช้แบบให้มีประโยชน์นะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีหยังข้างในไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ เปิดก็ฮู้เลยเนาะฝากกล่อง แคทก็สิเปิดเลยเนาะพี่น้อง เราใส่มีดเนาะ โอ้ยยันถือเด้ อ่า ไปจ้ะ มันไปแล้วพี่น้อง นี่ เนาะพี่น้องของข้างในกันเนาะ เดี๋ยวแคทก็จะมาเปิดมือเนาะอ๋อพี่น้อง เป็นกล้องเนาะพี่น้องข้างใน <laughs> อืมดีใจเลยได้กล้องเนาะพี่น้อง ครั้งแรกเลยเนาะบ่คิดว่าสิได้กล้องอืมพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเนาะ เดี๋ยวแคทก็สิมาเปิดเบิ่งก่อนเลยเนาะ จะสิใส่เป็นหรือบ่พี่น้อง <laughs> บ่เคยใส่กล้องจักเทื่อ มันก็ได้ฝากกล้องมาให้แคทเนาะ อืม ขอบใจหลายๆเด้อ แล้วก็นี่เดี๋ยวแคทก็สิมาเปิดเบิ่งก่อนนะเนาะ เดี๋ยวปะไว้ก่อนเนาะพี่น้อง แคทก็ยังบ่ทันใส่เป็นเลยต้องไปเบิ่งอยู่ใน YouTube ก่อน <laughs> ข้างในก็เป็นอ๋อขาตั้งกล้องพี่น้อง นี่ ใส่ในใดเนาะ ใส่บ่เป็นเลยเนาะแล้วก็มีรีโมทนะเนาะพี่น้องเนาะเป็นขาตั้งกล้องโอ้ ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจทางลุงบ่ฮู้เพิ่นชื่อหยังเพิ่นบ่บอกชื่อเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ฝากเครื่องมาให้แคทแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกชื่อเนาะ แคทก็อยากขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะฝากมาให้หลายอย่างเลย ใส่ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวแคทจะเก็บไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ก็มีเป็นกล่อง กล่องข้างในเป็นพวกอุปกรณ์กล้องเนาะพี่น้อง มีฐานรีโมทเออฐานรีโมท <laughs> มีฐานกล้องเนาะพี่น้องนี่แม่นบ่หรือว่าหยังเขาเจ้าเอิ้นแนวใดแคทก็บ่จัก ต้องไปศึกษาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องแคทก็บ่รู้เนาะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับกล้องเนาะ อ่าขนมแตกเลยพี่น้อง เพิ่นก็ฝากขนมให้นำขนมโคกสองห่อ เนาะพี่น้องอืมแตกแล้วเนาะ เอาเป็นหยัง ก็มีอันนี้ อันนี้คือหยัง เดี๋ยวแคทเปิดเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง นี่อันนี้เป็น อิหยังนะ ใส่บ่เป็นเลยพี่น้อง ก็มีกระเป๋านำเนาะพี่น้องเป็นพวกอุปกรณ์กล้องเนาะพี่น้องเพิ่นได้ฝากมาให้แคทกันเนาะ นี่คือ อันนี้คือหยังคือใจสมุทรนี่แหละ ดีใจแฮงเนาะพี่น้อง <laughs> บ่คิดเลยว่าสิมีคนฝากกล้องแบบนี้มาให้เราเนาะพี่น้อง แต่ก็อยากขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ ขอบใจเป็นเทื่อที่เท่าใดก็บ่รู้แต่ว่าก็อยากขอบใจเนาะพี่น้อง แคทก็ดีใจหลายคิดว่าสิได้เนาะ เป็นครั้งแรกเลยเนาะพี่น้องที่แคทได้ของฝากจาก เอฟ ซี เนาะ เป็นถุงเนาะพี่น้องกระเป๋ากระเป๋าเครื่อง ที่ใส่ ใส่กล่องมาจากพี่น้อง กระเป๋าพาย เดี๋ยวแคทสิมา พี่น้องเป็นเป็นกล่องตัวนี้เนาะพี่น้อง กล้อง เอส เจ อะหยังก็บ่รู้เนาะพี่น้องอ่านก็บ่เป็น <laughs> เอส เจ สี่พัน ดีใจแฮงเนาะพี่น้องแคทก็บ่คิดว่าสิมีคนฝากมาให้แคทเนาะพี่น้องแคทก็อยากขอบใจ ขอบใจแล้วก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้อง ดีใจแฮงโอ้ยเว้าหยังบ่ถูกเลยดีใจดีใจหลาย เนาะแล้วก็เป็นตัวนี้เนาะ เดี๋ยวสิเก็บเข้าไว้ในกล่องคือเก่าเนาะพี่น้อง ອັນນີ້ເປັນກ່ອງ ແຄທກໍຍັງໃຊ້ບໍ່ເປັນດອກເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຄີຍໃຊ້ກ້ອງຈັກເທື່ອ <laughs> ເປັນຄັ້ງແລກເນາະທີ່ໄດ້ເຫັນກ້ອງແບບນີ້ແລ້ວກໍຕ້ອງໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງວິທີການໃຊ້ໃນ YouTube เนาะพี่น้อง ໃຜຜູ້ໃດໃຊ້ເປັນກໍແນະນຳແຄທແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍເປັນຂາຕັ້ງເນາະ ອືມ ເຄື່ອງທີ່ແຄທໄດ້ມາເນາະພີ່ນ້ອງ ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຄທກະຊິມາຂອບໃຈແລ້ວກໍຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈແບບຫຼາຍໆຮອບເລີຍ ແບບດີໃຈແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ ແຄທກໍບໍ່ຄິດວ່າຊິມີຄົນແບບຝາກຂອງມາໃຫ້ແຄທເນາະ ເປັນຄັ້ງແລກເນາະພີ່ນ້ອງທີ່ແຄທກະໄດ້ກ້ອງເປັນຂອງຕົວເອງເນາະພີ່ນ້ອງ ແຄທກະບໍ່ຄິດເລີຍວ່າຊິໄດ້ກ້ອງມາໄວ້ຖ່າຍຮູບເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າແຕ່ລະເທື່ອແຄທໄປຖ່າຍຄລິບກະຊິໃຊ້ແຕ່ໂທລະສັບເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍແລ້ວກໍໃຊ້ມືຈັບ ເวลาถ่ายแล้วภาพมันก็สิบ่แจ้ง แล้วก็สั่นๆนำเนาะพี่น้อง แต่ก็ได้กล้องเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากให้แคท แคทก็สิใช้กล้องตัวนี้ถ่าย ถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะ เดี๋ยวแคทก็สิลองลองใช้ก่อนเนาะพี่น้อง แคทก็บ่รู้ว่าใช้แบบใด บ่เคยใช้เนาะพี่น้อง เป็นครั้งแรก เดี๋ยวเขาแคทสิขอเข้าเบิ่ง YouTube ก่อนเนาะพี่น้อง แป๊บหนึ่งเนาะ เอาไปเบิ่งใน YouTube ก่อนเนาะพี่น้อง วิธีใช้ ยังบ่กล้าจับออกมาใช้เลยพี่น้อง <laughs> คนบ่เคยมีกล้องพี่น้องเลยบ่กล้าจับออกมาถ่ายมาใช้เลย บ่รู้ว่าสิถ่ายแบบใด แคทก็สิมาลองก่อนเนาะพี่น้อง ตื่นเต้น <laughs> ถ่ายบ่เป็น
มีบ่ไหม
มีมีใหม่มาเนาะ นี่พี่น้อง ก็ออกมานี่เนาะพี่น้อง ข้างในกล่องเนาะ สั่นๆ <laughs> เดี๋ยวแคทจะเข้าเบิ่งวิธีใส่ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแคทกะสิเขียนเข้าเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง วิธีใส่เนาะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องที่ได้แบบได้จับกล้องแบบนี้เนาะ บ่รู้วิธีใส่เลยพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวแคทเขียนเข้าเบิ่งก่อน กล้อง Action เอส เจ สี่ร้อย สี่ร้อยว่าสี่พัน เว้าผิดเว้าถูกเนาะ ตื่นเต้นแรงพี่น้อง แกะแนวใดล่ะบัดนี้ ໃຊ້ບໍ່ເປັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ເອົາມາກໍບໍ່ຈັກຊິຖ່າຍໄປໄດ້ລະບັດນີ້
ตัวเปลี่ยนให้เราได้เปลี่ยนตามที่เราชอบใจ และจะเอาไปติดตั้งนั่นเอง วันนี้มากับกล้องราคาย่อมเยา บันทึกได้สูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรมรองรับ Wi-Fi เป็นที่กับรุ่น เอฟ เจ ตัวกล่องหน้าตา พันสาม นิดๆ แล้วแต่โปรแล้วแต่ร้านไปลองดูกันแล้วกันเนาะ กับรุ่นเอฟ
เนาะ
เจ สี่ร้อย Active Camera จะเป็นอย่างไรมาชมหน้าตาของกล่องครับ
เอฟ เจสี่ร้อยคาเมล่า
สี่ เค Wi-Fi ธรรมดาล้านแปดล้านห้าล้านหกล้านตามออปชั่นนะ ไม่ธรรมดานะรองรับตัว สี่
ດຽວແຄດຊິເບິ່ງວິທີໃຊ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຄດກະເບິ່ງວິທີຈາກ YouTube ໄຂອອກມາເບິ່ງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ແຄດກະຊິມາເປີດ
ดีใช่ไหม
ປິດ ສຽງກ່ອນເນາະ
มี ใส่
ມີມີຊິມນະ ມີຊິມວະ ມີກາດນຳເນາະພີ່ນ້ອງນີ້ເນາະ
ใส่เจ็ดนะครับ ดูรูปให้ชัดเจนก่อน ซิมก่อนนะ ตัวเปิดค้างคายพังงานเข้าแล้วดูเลยนะใส่กับหน้าใส่สับ ใส่เข้าไป
ເບິ່ງ YouTube ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ
ค้างคายพังเปิดงานเข้าแล้วดูเลยใช่ไหมใส่กับหน้ากับหลังดูให้ชัดเจน หรือว่าจะเสียบแบงค์ช่องนี้ไหม ดึงมาปุ๊บให้เห็นชัดเจนเราจะมี
ດຽວແຄດຂໍໂຕໄປເບິ່ງວິທີໃຊ້ກ້ອງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ແປັບໜຶ່ງ ດຽວຈັ່ງມາພົບກັນອີກເນາະພີ່ນ້ອງ ກ້ອງກະ ຕອນນີ້ແຄດກະກຳລັງອັນຮຽນເນາະພີ່ນ້ອງ ຮຽນໃຊ້ກ້ອງ <laughs> ຍັງໃຊ້ບໍ່ທັນເປັນເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງ ແຄດກະກຳລັງຮຽນໃຊ້ກ່ອນເນາະ ຮຽນໃຊ້ໄປກ່ອນອີກປະມານຈັກສອງສາມຊົ່ວໂມງເນາະພີ່ນ້ອງ ແຄດຈັ່ງຊິໄປຫາລອງຖ່າຍພາບບັນຍາກາດທາງດ້ານນອກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ບ່າວວິກເພິ່ນກະກຳລັງອັນນີ້ເນາະ ປະກອບ <laughs> ເຮັດກໍບໍ່ເປັນ ເຮັດໄປເຮັດມາ ເຮັດໄປເຮັດມາພີ່ນ້ອງ ແຄດກະຊິມາລວກຜັກກິນຕອນທ່ຽງເນາະພີ່ນ້ອງ ລວກຜັກກິນກັບຕົ້ມໄຂ່ເນາະ ພໍຜັກບົ້ງແລ້ວກໍແຄດກໍຊິຕົ້ມໄຂ່ເນາະ ເນາະ ໄຂ່ກໍເຫຼືອຢູ່ປະມານຫົກໜ່ວຍ ອ້າ ແຕກແລ້ວ ມີໜ່ວຍແຕກແລ້ວ ລວກຜັກກ່ອນເນາະ ใส่ แคทก็สิมาต้มไข่ต่อเนาะพี่น้อง หลังจากลวกผักบุ้งแล้ว ไข่ไปประมาณสามหน่วย สี่หน่วยนะพี่น้องเพื่อไว้ เปิดไฟแล้วพี่น้อง เนาะพี่น้องลวกผักของเราก็แล้วเตรียมหอยแล้ว เตรียมรอแต่ไข่สุกเนาะพี่น้องก็สิได้ไปกินข้าวตอนเที่ยงเนาะ เป็นขนมนะพี่น้อง เป็น เอฟ ซี เป็นฝากมาให้ ฝากมาพร้อมกับ กล่องนะพี่น้องและกล่องพัสดุที่เป็นฝากมาให้ ของแคทกามันก็สิหกๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่ายังบ่มีหยังแบบ เป็นแบบสั้นไว้วางอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้องแคทก็สิปรุงไว้ ตามนี้เนาะ อย่าว่ากันเด้อเนาะพี่น้องแคทกำลังสิเตรียมข้าวกินตอนเที่ยงเนาะ แคทไปเตรียมก่อนเลยพี่น้อง ลวกผักของแคทก็แล้วเป็นเรียบร้อยเนาะแคทก็สิมากินข้าวเลยเนาะพี่น้องบัดนี้นะ ข้าวมื้อเช้านี่แคทผัดข้าวผัดเนาะพี่น้อง ผัดข้าวผัดใส่กับไข่ ใส่แมงกีทูนะพี่น้องเป็นคนหมักกินอ่ะ ไข่แมงกีทูแบบ
กินก๋วยเตี๋ยวกัน
สิเอาเป็นมีหมี่เกี๊ยวน้
เออ เออเอาหมี่เกี๊ยว หมี่เกี๊ยวบอก
เอาเป็นหมูแดง
มี เออหมูแดง สั่งได้ไหม สั่งเลย มีเกี๊ยวหนึ่งถ้วยค่ะพี่ มีเกี๊ยวหนึ่งถ้วย ใช่ค่ะ
บอกว่าอะไร
มีเกี๊ยวหนึ่งถ้วยสองถ้วยเนาะ
เอาเอ่อหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะ
มีเดมีเกี๊ยวหมูแดงเหมือนกันนะพี่ พอดีมีเกี๊ยวหมูแดงสองถ้วย
เกี๊ยวหมูแดงสอง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมหอมทุเรียนเลย นั่นไปได้กันละ มาพี่น้องมานั่งกินหมี่เกี๊ยวอยู่ข้างทาง อยากกินหลายหลายมื้อแล้วแหละแต่ว่า บ่มีโอกาสได้มากินเนาะพี่น้อง
น้ำอ่ะ
น้ำสิบบาท
สิบบาทอ๋อน้ำแข็งฟรีน้ำอ่ะสิบบาท
เงินนะพี่น้องเอามาซื้อกินไหมนี่ อ๋อ มีเกี๊ยวค่ะเขาเรียกดีมหอยเนาะ แล้วก็สิมากินหมี่เกี๊ยวกันเนาะ ก็ อยากกินหมี่เกี๊ยว <coughs> แต่ว่าก่อนนะ ข้าวขาว แล้วก็ขอตัวไปกินหมี่เกี๊ยวก่อนเด้อพี่น้อง